กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่สามร้อยสามสิบเก้าค่ะ ประจำเย็นวันอังคารที่สิบเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มีสะมีโอ้ยโทษทีค่ะมียี่สิบรายการแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยบาทจ้ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามนะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆศูนย์แปดสี่ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันอังคารเป็นหลวงปู่เขียนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมก่อนนะคะ หลวงปู่เขียนรายการที่หนึ่งจ้ะ ด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชนะคะ พี่ขารายการที่หนึ่งจ้ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นสมเด็จเก่านะคะ พี่ๆขา สมเด็จเก่ารายการที่สองจ้ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพระซุ้มกอค่ะ พี่ๆขา พระซุ้มกอรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่จ้ะ รายการที่สี่เป็นเหรียญกงจักรพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ เหรียญกงจักรพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะพี่ขาปีสองห้าศูนย์ห้านะคะ รายการที่สี่จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าหลวงพ่อกระเสมเขมาโกจ้ะ หลวงพ่อกระเสมเขมาโกนะคะ พี่ๆขาเหรียญสภาพเก่าจ้ะ มีเลี่ยมขอบข้างนะคะ หลวงพ่อเกษมรายการที่ห้าจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะพี่ๆขา รายการที่หกนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญจ้ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พี่ๆขา ปิดตาปู่เอี่ยมรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดจ้ะ รายการที่แปดเป็นเหรียญผ่านตลอดหลวงปู่ผ่านจ้ะ เหรียญผ่านตลอดหลวงปู่ผ่านนะคะพี่ๆขา รายการที่แปดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นพระนางพญาจ้ะ พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะคะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่สิบจ้ะ รายการที่สิบเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ๆขา สมเด็จเกตชัยโยเนื้อดำค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระตุ๊กตาพิมพ์วัดพลับค่ะพี่ๆค่ะ พระตุ๊กตาพิมพ์วัดพลับนะคะ รายการที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสามจ้ะ สิบสามเป็นพ่อท่านเขียวค่ะ พ่อท่านเขียววัดหลงบนนะคะพี่ค่ะ ปีสองห้าหนึ่งสามจ้ะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นฉลุหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาจากปีสองสี่หกเก้านะคะพี่พี่ขา เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกลั่นจ้ะ รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นพระปิดตาเม็ดบัวหลวงพ่อเชยจ้ะ ด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะคะพี่ขาพระปิดตาเม็ดบัวหลวงพ่อเชยจ้ะ รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นพระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่พี่ขา ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระผงสุพรรณค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ขาพระผงสุพรรณรายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดจ้ะ สิบแปดเป็นหลวงปู่นินวัดคอนบุรีนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา หลวงปู่นินรายการที่สิบแปดจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ ที่ระลึกในการสร้างวิหารวัดจันนิมิตรนะคะ รายการที่สิบเก้าหลวงพ่อทบค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบจ้ะ ยี่สิบเป็นพระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบค่ะ กลุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะ พระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบนะคะ รายการที่ยี่สิบจ้ะ จ้ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะ ครบแล้วทั้งยี่สิบรายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ